ร้อยยี่สิบหก
สิบห้าจุดเก้า บาย
ตัว
สวัสดีครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับ
วันนี้เจอคิวทอง
ใช่ครับ
ครั้งแรกไม่รู้ว่าชกไปกี่ครั้งแล้ว
เคยติดกันแต่เขาทำหนักไม่ได้
อ๋อไม่ได้วันนี้เจอกันในพิกัดร้อยยี่สิบหกกันนะ มาเกินแต่เมื่อเช้า
ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนเนี่ยซ้อมอยู่กับอาจารย์
สุรัตน์ครับ
เหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
เดือนหน้า
เราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบครับ
ปีนี้อายุ
สิบแปดครับ
เราประเภทมวยยังไง
ไม่เข้าครับ
คิวทองล่ะ
ไม่ฝีมือครับ
ฝีมือนะชกมวยมารวมๆสามไฟต์สุดท้ายเป็นไงบ้าง
แปดสิบครั้งครับ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยยี่สิบแปดครับ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบหกครับ
โหลดลงมาหน่อยนะคุมกิโลเวทนี้
สี่กิโลนะครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
นครครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์นะเด็กนคร
ป้าเชียร์นะครับมังกรเล็กเป็นนครครับ
โอเคขอโชคดีนะบ้าวไปหน่อย
คิวทองนุ้ยศรีมุมเมืองครับ
วันนี้เจอกับใคร
มังกรเหล็ก
วันนี้พิกัด
ร้อยยี่สิบหก
เกินไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดครับ
ก็สองรอบ
รอบเดียวรอบเดียว
สองอ่ารอบเดียวนะซ้อมอยู่ที่
นุ้ยศรีมุมเมือง
คลอง
คลองสี่
กี่วัน
สามอาทิตย์
เราประเภทยังไงมวย
ครบเครื่อง
เจอกับเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นคลิปก็ไม่เข้าประเภทยังไง
เมื่อเข่า
เข่านะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
หกสิบสี่ครับ สิบแปดครับ
ชกมวยมาเกินร้อยไหม
เกินครับ
เกินนะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะสองเสมอหนึ่ง
ชนะสองเสมอหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกเหมือนกัน
คุมไหมเลยคุมกิโลรอบนี้
คุมหกโล
ก็พอสมควรนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ยโสธรครับ
เอาขวาไฟขับเชียร์นะวันนี้
ฝากเชียร์ด้วยครับจะดีเอ๋ไม่พลาดแน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ